ลุ้น FC ลพบุรีส่งเหรียญมาขาย สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณวันนี้ท่านผู้ชมเดินหน้า ปกคลิปใช้คำว่าลุ้น FC ลพบุรีส่งเหรียญมาขายก็ จำได้ท่านผู้ชมนักสะสมท่านนี้ว่างเว้นจากงานประจำของเขาเขาก็จะหาเหรียญแล้วก็ติดต่อมาทางแอดมินนะเขาก็จะส่งมาทีละเล็กละน้อยตามที่เขามีเวลาไปหาเหรียญท่านผู้ชมฮะนะเพราะเขามีงานประจำทำอยู่แล้วป.ปลาเคยแจ้งนะเนาะท่านผู้ชมท่านนี้ FC เขตลพบุรีท่านผู้ชมฮะมาเรามาเปิดกล่องลุ้น <coughs> ลุ้นเหรียญลพบุรีท่านผู้ชมฮะป.ปลาไอได้ยินไหม ไม่ต้องตัดคลิปเนาะโอเคนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชมนี่คือรายการเหรียญที่ FC ลพบุรีส่งมาขาย ก่อนเข้ารายการท่านผู้ชมมาทำการบ้านกันหรือยัง การบ้าน FC ท่านผู้ชมก็คืออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของป.ปลาเนาะก็ อย่างน้อยๆท่านก็รับรู้ข่าวสารข้อมูลช่องของป.ปลาว่าเหรียญแบบไหนป.ปลารับซื้อ ง่ายว่าเอาได้มีเวลาเข้ามาศึกษานะกดติดตามไว้นะท่านผู้ชมนะมากกว่านั้นนะ ใช้นิ้วน้อยๆเล็กๆของท่านเรียวๆฮะกดไลค์กดแชร์ช่องของป.ปลาไปด้วยป.ปลาฝากขอบคุณมากๆฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมฮะเปิดเลยนะเราเปิดกันเลย ไม่ผิดหวังสำหรับนักสะสมท่านนี้ส่งมาท่านผู้ชมฮะนักสะสมท่านนี้ส่งมาก็คือเป็นเหรียญที่ไม่ต้องกังวล <laughs> ส่วนใหญ่แกจะส่งมานี่เป็นเหรียญที่ทางช่องรับซื้อท่านผู้ชมฮะนะทางช่องรับซื้ออะไรประมาณนั้นโอเคเนาะบางเหรียญก็อาจจะติดมาบ้างอะไรบ้างเคยเป็นของฝากกันบ่อยๆนักสะสมท่านเนี่ยนะป.ปลาฝากขอบคุณของฝากที่ผ่านมาตลอดเลยเนาะก็ ท่านผู้ชมฮะป.ปลาก็ขอบคุณแล้วกันเนาะจะบอกว่าไม่ต้องฝากมาก็จะเสียน้ำใจกระไรกันอยู่ฉะนั้นก็ ท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นไปได้ก็ฝากเหรียญ10 บาทปี31บ้างเหรียญ5 บาทปี40บ้างนะป.ปลาจะขอบคุณมากๆเลย <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญกันเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครท่านผู้ชมมาด้านนอกฝนตกป.ปลาจะทำคลิปเร็วเลยเนาะหากอาจจะจบเร็วด้วยนี่คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากในชุดของเขาเป็นเหรียญตัวติดนะฮะเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2553ป.ปลาจะลวดให้ดูก่อนหากฝนตกแรงเสียงค่อนข้างจะดังป.ปลาจะจบคลิปนะช่วงนี้ฝนเข้าเยอะท่านผู้ชมฮะ เสด็จได้มา10 บาท2สีหมุนเวียนปี53เราได้กันมาท่านผู้ชมฮะแล้วมีอะไรเอ่ยเนี่ยมีอะไรกันเอ่ยเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542เนี่ยท่านผู้ชมเราได้กันมาอีก4เหรียญเห็นไหมเนี่ย มาดูต่ออันนี้เป็นปี41 41ท่านผู้ชมฮะได้มาอีก1เหรียญ โอเคเนาะหลังจากนั้นเป็นปีพ.ศ.
34 34อีก1เหรียญ แล้วก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่6ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเนื้อเงินนะท่านผู้ชมฮะ1สลึงช้าง3เศียรปี2462เหรียญของรัชกาลที่6เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็เป็นเหรียญที่บอกว่าเป็นปีที่หาพบเจอได้ง่ายเลยนะสภาพสวยๆเนี่ยเจอกันไม่กี่เหรียญเองท่านผู้ชมฮะนะเจอกันไม่กี่เหรียญก็ปัจจุบันเนี่ยเจอแต่สภาพผ่านการใช้ที่ประปาได้มาหลายเหรียญนะโอเคเนาะก็นี่แหละผ่านมาหลายปีท่านผู้ชมฮะ นี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมจังหวัดลพบุรีที่ส่งให้ช่องของปอปาเนี่ยท่านผู้ชมฮะลุ้นแล้วลุ้นเหรียญจังหวัดลพบุรีเราได้กันมาปันนี้ก็คือทุกเหรียญนั้นตรงเนี้ยปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะปอปารับซื้อทั้งหมดตรงนี้ปอปาไม่ต้องดูให้ดูเนาะเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเป็นของฝากนะ แต่ปอปาก็บอกแอดมินไปถ้าปอปาจะบอกว่าคืนนะคืนหน้าเหรียญให้ไปหรือว่าจะเป็นของฝากนั้นก็แบ่งๆเจ้าของเหรียญเข้าไปก็ประมาณนั้นโอเคเนาะเพราะว่าเขาจะมีของฝากติดมาเสมอ ปอปาฝากขอบคุณนะเป็นไปได้แอดมินก็ฝากบอกแอดมินให้คืนเข้าไปนะน้ำใจชนน้ำใจท่านผู้ชมฮะทุกอย่างจะดีไปเองโอเคเนาะถ้าหากเราไม่เนื้อบากกลัวแรงจริงๆปอปาก็พยายามจะคืนน้ำใจคืนไปนะเขายังมีน้ำใจให้เราเลยฉะนั้นเราก็จะพอมีน้ำใจเขา เท่าที่จะทำได้ถ้าหากไม่ขัดกฎทางช่องท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1บาทนี่คือเหรียญ ท่านผู้ชมโทษทีฮะหยิบผิดนี่คือเหรียญ1บาทย้อนอีกนิดนึงท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1บาทเสด็จนิวัฒน์พระนครนะเหรียญ1บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ ฝนยังไม่แรงยังไม่มีเสียงเท่าไหร่ปะปาย้อนกลับให้ดูออกจากถุงเลยเนาะนี่คือเหรียญ1บาทเสด็จพระนครท่านผู้ชมฮะเป็นตัวติดผลิตได้รับความนิยมของเหรียญ1บาทที่ระลึกหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะอุ้ยเมื่อก่อนปะปาตามหาโอ้กว่าจะได้มาแต่ละเหรียญท่านผู้ชมมาตอนทำรายการใหม่ๆนะตอนนี้นักสะสมเชื่อช่องของปะปาเขาก็ทยอยส่งก่อนหน้านี้ก็ได้มาหลายเหรียญเลยท่านผู้ชมมารู้สึกว่าจะมาทักแต่ว่าแบ่งปันไปหมดแล้วแหละนะเขาดูล็อตใหม่เข้ามาก่อนโอเคเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นเหรียญ10บาท2สีหมุนเวียนท่านผู้ชมมาปีพ.ศ. 2553 โอเคเนาะได้กันมา3เหรียญปุ๊บวางไว้หลังจากนั้นปะปามาเปิดซองให้ดูรอบ2นะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10บาท2สีหมุนเวียนเช่นเดียวกันปีพ.ศ. 2542 นะเดี๋ยวปะปาให้แอดมินดูสภาพขอบให้เพราะปะปาเพิ่งคลอดคิดออกไปท่านผู้ชมฮะ FC บางทีปะปาก็ลืมนะการทำรายการมากๆที่เพิ่มราคาให้เนี่ยบางรายการปะปาก็ลืมเหมือนกันเพราะว่าการทำคลิป โอ้โหนอกสังกัดของการตลาดเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะปะปานี้ถึงจะจดบันทึกไว้แต่ก็โหเนาะผ่านมันยังไงท่านผู้ชมมาผ่านหลายคลิปเนี่ยโอเคเนาะเดี๋ยวปะปาให้เป็นตรวจสอบให้ดูให้นะอันนี้เป็นเหรียญ10บาทปี42ท่านผู้ชมอันนี้เหรียญสภาพเดิมๆเนี่ยนะสภาพมันดูแล้วขอบบางส่วนสวยงามเลยเนี่ยใช้ได้เลยนะเพราะว่าเหรียญหมุนเวียนในโอกาสที่เจอหลายคนน่าจะเคยซื้อไปเก็บสะสมทั่วไปหรือไปเก็บสะสมเองจะเจอเหรียญ10บาทหมุนเวียนเนี่ยส่วนใหญ่ขอบจะเสียใช่ไหมขอบจะเสียใช่ไหมเดี๋ยวให้แอดมินช่วยเช็คให้นะเนาะโอเคหลังจากนั้นเป็นเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2500 เท่าไหร่3 อ๋อ41ท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นเหรียญเดิมๆเนี่ยเหรียญเดิมๆท่านผู้ชมฮะ ปอปาไม่เนี่ยบอกว่าเดิมๆก็เดิมๆจริงๆเนี่ยคือเหรียญผ่านใช้เดิมๆท่านผู้ชมฮะนะถ้าเป็นเหรียญโอ้โหออกสีทองเงาวับเนี่ยท่านผู้ชมฮะถ้าผ่านการใช้ขัดนะยังไงก็ดูออกนะเพราะเหรียญที่ทองที่ขัดเนี่ยเขาจะไม่มีน้ำแดงจับเลยไม่มีน้ำทองแดงเคลือบเลยดูยังไงเขาก็เป็นเหรียญขัดท่านผู้ชมฮะถ้าเหรียญผิวสภาพเดิมเขาจะมีน้ำทองและน้ำแดงเจือปนกันอยู่ในเหรียญนึกออกไหมฮะถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการขัดมาถ้าเป็นเหรียญใหม่เนี่ยนะเขาจะมีน้ำทองน้ำแดงจับอยู่ฉะนั้นใครที่ไปขัดเหรียญมาแล้วเพื่อจะให้เหรียญดูสวยงามเป็นเหรียญใหม่นะขัดเสร็จแล้วท่านผู้ชมมันยังไงนะน้ำแดงเขาไม่อยู่น้ำแดงเขาหนีไปเที่ยวเลยเขาจะเหลือแต่ทองสีทองอลามนึกออกไหมฮะแต่พอขัดเสร็จนานๆไปเดี๋ยวเขาจะออกสีแดงตามมาท้ายที่สุดก็เจอเป็นเหรียญผ่านการขัดมานะเขาจะแตกต่างกับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเหรียญเดิมๆนี่สวยปาบอกนะสวยเหรียญเดิมๆเนี่ยดูยังไงก็สวย โอเคเนาะแล้วแต่คนชอบอย่างว่าท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2534 นะ เนี่ย FC ท่านนี้ส่งมาวันนี้เฉพาะวันนี้นะวันหนึ่งปาก็ลืมละเฉพาะวันนี้เหรียญ10 บาทเนี่ยเป็นเหรียญเดิมๆทั้งหมดเลยเป็นเหรียญที่ปาชอบมากเลยนะเหรียญขัดมาเนี่ยบางทีปาเห็น จะเห็นผิวเหรียญสวยไม่มีแผลเป็นขอบสวยก็ตามนะแต่บางทีถ้าอยู่ในช่องของปานานๆไปถ้าปาทำรายการเนี่ยเหรียญขัดมาราคาจะตกด้วยปาจะบอกนะสมัยต่อไปเนี่ยฉะนั้นปาว่าใครที่มีเหรียญอยู่คาตัวแล้วถ้าไม่เป็นเหรียญขัดเก็บไว้ให้ดีๆนะอย่าไปขัดนะฮะขัดแล้วในสีเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะเอาเดิมๆแบบนี้แหละถ้าขอบสวยเห็นไหมฮะขอบสวยกลางเหรียญสวยสักอย่างทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องขัดหรอกเห็นไหมฮะเนี่ย ถือว่าขอบใช้ได้เลยนะเดี๋ยวปาให้แอดมินเขาเช็คขอบแล้วก็ที่ปาบอกไปว่าถ้าขอบสวยนะปาเพิ่มอีกเหรียญละกี่บาทเดี๋ยวปาให้แอดมินเขาเช็คให้ปาไม่ลืมถ้าวันไหนลืมก็ไม่โกรธปาเนาะ <laughs> ปาทำรายการผ่านมาจำได้ไหม5 อันดับแล้วที่ปารับซื้อขอบสวยผ่านการใช้งานแต่ขอบสวยไงแต่เจ้านี้น่าจะได้บ้างนะดูแล้วเนี่ยอ่ะ FC จากลพบุรีเนี่ยน่าจะได้บ้างแล้วปาว่านะปาเดี๋ยวปาจัดการให้นะฮะอันนี้เหรียญนี้ก็พบเจอได้ค่อนข้างง่ายท่านผู้ชมฮะเหรียญอ่ะ1 สลึงปี 2462 ช้าง3เศียรรัชกาลที่ 6 นะ อ่ะเนาะถ้าไม่ผ่านการใช้งานสภาพเดิมๆฮะลายลักษณ์อักษรดวงตาชัดเจนของช้างลวดลายเหรียญคมชัดท่านผู้ชมมาทั้งด้านหน้าด้านหลังนะเขาก็ดูไม่ยากราคาก็อาจจะสูงกว่าสภาพแบบนี้นะทั้งซื้อเข้าแล้วก็ขายออก ลุ้น FC ลพบุรีส่งเหรียญมาขายท่านผู้ชมเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายก็ยังอดจะขอบคุณสำหรับของฝากไม่ได้นะเดี๋ยวป้าปาจะให้แอดมินจัดการให้นะยังไงป้าปาก็คืนหน้าเหรียญไปเพราะเหรียญที่เขาฝากมานั้นท่านผู้ชมฮะก็มีราคาอยู่ในตัวเหรียญของเขาอยู่แล้วนะฉะนั้นป้าปาจัดการให้โอเคเนาะฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยก็ยังไงนะน้ำใจชนน้ำใจครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขอให้น้ำใจชนน้ำใจท่านผู้ชมฮะรับรองยังไงก็ไม่เลวร้ายท่วมเท่ากับว่ากินน้ำใจท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ